ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอ ผีร่วมวงแย่งคว้าตัวซากาเรีย ราคาถูกในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยเดนิส ซากาเรียนะผมกองกลางของทางบุญเส้นกรันบัตรคือผู้เล่นรายล่าสุดที่อยู่ใน shortlist ในการเสริมทัพของแมนยูช่วงตลาดเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าจะแย่งกับหลายค่ายก็ตามทีโดยการรายงานจากทางดิมินเรอร์ฟุตบอลบอกได้ว่าซากาเรียนั้นกำลังเล่นด้วยสัญญา หก เดือนสุดท้ายในถิ่นโบรุเซียพาร์คซึ่งทางผอ.กีฬามักซ์เบิร์กอยากจะปล่อยแบบได้ราคาดีกว่าเสียฟรีช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ดังนั้นพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทุกทีมที่สนใจ โดยการนี้เสนอราคาของดาวเตะดีกรีทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะฮะในไม่เกิน หก ล้านปอนด์เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับกองกลาง box to box หรือเซนเตอร์แบ็กก็ยังได้ นั่นจะทำให้เขาสามารถเป็นทายาทของทางปอลป๊อกบาแข้งเฟรนช์แมนที่กำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้อย่างทันทีอย่างไรก็ตามปีศาจแดงต้องแย่งซื้อกับทางลิเวอร์พูลสเปอร์บาเยิร์นมิวนิกจูเวนตุสและก็บาร์เซโลนาเช่นเดียวกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะตัวแทนของทางปอลป๊อกบาจริงหรือเนี่ยต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีโอเคส่งแมนจี้เล่นยืมที่ลูกโลกนะ โดยงานนี้ทางสโมสรแมนยูบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นส่งเชเดเมจี้ประกันหลังลูกหม้อลงไปเก็บประสบการณ์แบบยืมตัวยังเบอร์มิงแฮมระดับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าเซนเตอร์แบ็กวัยสิบเก้าปีรายนี้จะได้ร่วมงานกับทางผู้จัดการทีมรีโบเจอร์และก็เพราะสโมสรมองว่าเป็นโอกาสพัฒนาศักยภาพมากที่สุดเหนือกว่าข้อเสนออื่นที่เข้ามาในช่วงตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ โดยตำแหน่งปราการหลังตัวกลางของชุดใหญ่นะฮะเวลานี้ยังแข่งขันดุเดือดทำให้ทางจอห์นเบอร์ทัฟผู้อำนวยการฟุตบอลเชื่อมาว่าการได้โอกาสสม่ำเสมอในลีกรองจะเป็นประโยชน์กว่าในครั้งนี้ซึ่งปัจจุบันเบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ สิบแปด จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษแต้มเหนือโซนตกชั้นถึง แปด แต้มในครั้งนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้อนาคตของเมนจี้นะฮะดูดีขึ้นอีกหน่อยแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แนวรุกไร้พิษสงเดเคอาโจนต้องชมตัดเกรดแข้งแมนยูในเกมพ่ายวูฟคาบ้านในครั้งนี้ โดยวิสาแดงของแมนยูของเราในยุคของกุนซือรับหลังนิกปราชัยเป็นหนแรกเรียบร้อยแล้วแถมแพ้ประเดิมนัดแรกของปี สองพันยี่สิบสอง กันอีกด้วยหลังเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ด พ่ายแพ้ต่อทางวูฟแฮมตันวันเดอร์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึกทางภารกิจนัดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยรูปแบบเกมที่บอกได้เลยว่าทีมเยือนเล่นน่ากลัวกว่ามากเลยซึ่งถือเป็นการบ้านอันหนักอึ้งสำหรับทางหลังนิกที่จะต้องพยายามหาเคมีที่ลงตัวให้กับทางแมนยูโดยเฉพาะเกมรุกที่ดูอึดอัดและก็ไร้ซึ่งความอันตรายและนี่คือผลสอบของนักเตะปีศาจแดงแต่ละคนในแมตช์แบบนี้ ในกรณีเริ่มจากนะผมดาบิด เดเคอาแม้เสียประตูแล้วก็ทีมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ก็เป็นอีกนัดที่ทาง เดเคอา ช่วยเอาไว้ได้เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะครึ่งแรกที่เซฟไปสวย สามถึงสี่ ครั้ง งานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน อารอนเบสกามีหลุดตำแหน่งบ้าง บางแต่ว่าเกมรับโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลวร้าย อย่างไรก็ตามยังหวังพึ่งอะไรได้ไม่มากนายนักในเกมรุก แม้ครึ่งแรกเล่นได้ใช้ได้ก็ตามที งานนี้ได้ไป ห้า คะแนน ฟิลโจนลงเล่นเป็นครั้งแรกในรอบเฉียดๆสองปี แต่ก็ถือเป็น Man of the Match ของทีมในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ แม้จังหวะเสียประตูนั้นเจ้าตัวมงเคลียร์บอลออกมาเข้าทางชูอัลโมตินโย แต่ก็ถือว่าทำไม่ดีแล้ว แถมช่วงครึ่งแรกนั้นมีจังหวะสกัดสวยๆ สองถึงสาม ครั้ง และก็เป็นคนพุ่งหัวไปเสี่ยงเท้าคู่แข่ง ช่วยทีมได้ลูกฟรีคิก ลูกทำประตู ช่วงทดเวลาบาดเจ็บพอดิบพอดี ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน คนต่อมาก็จะเป็นราฟาเอลวาราน ฟอร์มยังไม่ได้มาตรฐาน ยังดูแกร่งๆพอสมควร แต่ก็ถือว่ารับมือกับทางบราอูมฮิมิเนส ได้ดีพอใช้ได้เลยนะ ได้ไป หกจุดห้า คะแนน ลุคชอ ถึงแม้จะปล่อยให้อดามาตราเล่เปิดบอลเข้ามาได้ในจังหวะที่เสียประตู แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็ช่วยเกมรับได้ดีพอสมควร โดยเฉพาะจังหวะที่คู่แข่งได้ครอสบอลเข้ากลาง ทว่าเกมรุกมีส่วนช่วยน้อยมากเลยนะ งานนี้เอาไปแค่ หก คะแนนก็พอ สกอตต์แม็กโทมิเน่เอาคู่แข่งในแดนกลางไม่อยู่ โดยเฉพาะการดวลกับทางชูอัลมูตินโญ่และก็บริเวณเนเวส แถมการเข้าสกัดก็ทำได้ไม่ดีพอนะฮะ งานนี้ได้ไป ห้า คะแนน เนมันยามาจิช มีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากเลยนะในครึ่งแรก ดีขึ้นมาหน่อยในครึ่งหลัง และทำได้ดีกับจังหวะตบบอลเข้ากลาง ทำให้ทางเฟอร์นันได้ยิงชนคาน แต่ภาพรวมนั้นถือว่าควรจะทำได้ดีมากกว่านี้ งานนี้ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน เมสันกรีนวูช ครึ่งแรกเล่นได้แบบวูบวาบดีเลยนะ มีโอกาสสวยๆ ให้ซันโชลุ้นจบสกอร์ ก่อนถูกเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลัง เพื่อหลีกทางกับทางเฟอร์นันเดส งานนี้ได้ไป หก คะแนน เจดอนซานโชเล่นได้อย่างคล่องตัว ดูเหมือนจะเป็นอันตรายหน่อย แต่การตัดสินใจทำได้ไม่ดีพอ ไม่มีทีเด็ดในจังหวะสุดท้าย ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน เอสันคาวานี่ เป็นเกมที่ไร้ความอันตราย มีโอกาสน้อยมากเลยนะ ได้แค่ส่องไกลข้ามคานในครึ่งแรกครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะบอลมาถึงน้อยด้วยนะ งานนี้ได้ไป ห้า คะแนน คริสเตียโน โรนัลโด กัปตันทีม แทบไม่ต่างกับทางคาวานี่มากมายนัก ที่มีโอกาสน้อยมากเลยนะ ไม่นับรวมจังหวะมงเข้าประตูตนเอง แต่ล้ำหน้าในครึ่งหลัง และก็ได้เสียวก็แค่ช่วงครึ่งหลัง ที่ได้หลุดเข้าไปยิงบอลหลุดกรอบซะอย่างนั้น แถมช่วงครึ่งแรกเนี่ยเป็นจังหวะมงบอลคืนหลังไม่ดีจนทีมเสี่ยงจะเสียประตูเพิ่มเติมอีกครั้ง ได้ไป ห้า คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีบรูโน่ เฟอร์นันเดส ลงมาแทนเมสันเกรนบูช ช่วยเกมรุกดูดีขึ้นมีบ้างนะฮะ นาทีที่ หกสิบเจ็ด ได้ยิงเน้นๆในกรอบเขตโทษ แต่น่าเสียดายที่บอลพุ่งชนคาน และช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้ยิงฟรีคิกเต็มแรง ทว่าต้องชื่นชมโชเซ่ซานายประตูทีมเยือนที่ปัดออกมาได้ งานนี้ได้ไป หกจุดห้า คะแนน มาคัส แรชฟอร์ดแทนที่ซันโช ไม่สามารถให้คะแนนได้ และก็แอนโทนีเอรังกานะฮะแทนที่วานบิสก้าไม่สามารถให้คะแนนได้เช่นเดียวกันนะ นี่นะผมก็เป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ที่พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเจ็บปวดนะฮะศูนย์ต่อหนึ่งกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์ในครั้งนี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันครับ โดนเซเบ้เตรียมจะบินตรวจร่างกายกับนาโปลีในเร็ววันนี้ โดยทางอักเซลตวนเซเบ้นะฮะกองหลังของทางแมนยูกำลังจะตรวจร่างกายกับทางนาโปลีในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก่อนจะเซ็นสัญญายืมตัวระยะเวลาถึงหกเดือน โดยนาโปลีนั้นตกลงยืมตัวตวนเซเบ้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากผีแดงเรียกตัวนักเตะกลับมาจากทางแอสตันวิลล่าที่ได้ลงสนามเพียงแค่เก้าเกมรวมทุกรายการเท่านั้นในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก โดยสกายอิตาเลียได้เปิดเผยรายละเอียดของข้อตกลงมาว่าตัวเซเบ้เนี่ยจะเซ็นสัญญายืมตัวระยะเวลาหกเดือนโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดเบื้องต้นนาโปลีจะจ่ายค่ายืมตัว หกแสน ยูโรให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่หากทีมสามารถจบท็อปโฟร์ในเซเรียอาได้จะจ่ายเพิ่มอีก สี่แสน ยูโรขณะที่เงื่อนไขการลงสนามครบตามจำนวนเกมที่ตกลงกันค่ายืมจะบวกเพิ่มอีก สองแสน ยูโรทำให้ตัวเลขรวมของกองหลังไว้สิบปีรายนี้ทะลุหนึ่งล้านยูโรไปแล้วโดยปัจจุบันนาโปลีอยู่อันดับที่สามของเซเรียอาตามหลังอินเตอร์จ่าฝูงถึงเจ็ดแต้มตรงกันข้ามกับสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ทีมของลูชาโน่ สปาเลติเคยนำจ่าฝูงยาวๆและก็มีแต้มเหนือเนรัสซูรี่ถึงเจ็ดแต้มกันเลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันครับ ผีบอลแพ้เส้นชอแม็กโทมิเน่แบนเกมลีกหนึ่งนัด โดยทางรับรังนิกรักษาการผู้จัดการทีมแมนยูต้องนั่งปวดหัวกับการจัดทัพเกมลีกนัดต่อไปที่จะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าวันที่สิบห้ามกราคมนี้เมื่อจะขาดทั้งแบ็กซ้ายลุคชอกับกองกลางสกอตแม็กโทมิเน่ติดโทษแบนผลบวจากความปราชัยต่อทางวูฟแฮมตันศูนย์ต่อหนึ่งนัดเมื่อวานนี้ปรากฏว่าชอกับทางแม็กโทมิเน่นั้นได้มาอีกคนละหนึ่งใบเหลืองทำยอดสะสมรวมกันถึงห้าใบต้องถูกกักอัตโนมัติหนึ่งนัด ทีนี้โทษแบนจะมีผลในเกมเยือนวิลล่าพาร์คในวันที่สิบห้ามกราคมหาใช่เกม เอฟ เอ คัพรอบสามวันจันทร์ที่สิบมกราคมซึ่งปีศาจแดงจะเปิดบ้านต้อนรับสิงห์ผงาดในครั้งนี้ อันหนึ่งผลงานของแมนยูเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งก็ออกมาได้เละเทะเป็นอย่างมากทำให้ทางศิษย์เก่าอย่างทางแกรี่เนวิลรับไม่ได้และก็ทวีตข้อความผ่านทาง เอช จี Neville สอง มาว่าผลงานไม่ดีเลยมันไม่ควรต้องออกมาแบบแบบนี้ ส่วนพอลสโคอีกตำนานกองกลางที่ก็โพสต์ทาง ไอ จี Story มาว่าแม่งฟอร์มโคตรน่าหัวร้อนเลยแต่ต่อมาก็ลบทิ้งไป ซึ่งทางแม็กโทมิเนนั้นมีความสำคัญเป็นตัวจริงในทุกเกมลีกเลยนะตั้งแต่รังนิกรับตำแหน่งส่วนด้านชอก็ยึดไลน์อัพแรกสองเกมลีกนัดหลังสุดในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่านัดต่อไปจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ